ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า หนึ่งล้านเล็กไม่หนักใจเจอแชมป์โลกหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์เปิดใจผ่านสื่อโซเชียลก่อนชกไฟต์สำคัญกับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ในศึกมวยมันวันศุกร์วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ไฟต์นี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ ถามถึงหนักใจหรือไม่ ที่ต้องเจอดีกรีแชมป์โลกอย่างกัปปิตัน ก็ไม่หนักใจอะไรครับ พร้อมสู้ ส่วนทางด้านรถถังจิตเมืองนนท์เพื่อนร่วมค่าย การันตีหนึ่งล้านเล็กแข็งแกร่งร่างกายดี สู้ได้แบบสนุกแน่นอน ดีเซลน้อยยอมรับวิวชกยากยังขึ้นชั้นไม่สำเร็จสำหรับดีเซลน้อยสอดำเนิน แพ้คะแนนวิวเพชรโกศลลงมาในศึก muaythai เจ็ดสี วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม โดยพลาดแตกตั้งแต่ยกสองทำให้กังวลแผลแตก เผยวิวชกยากมาก จุกจิกด้วย ต้องเดินทำ ยอมรับทำเต็มที่แล้ว วิวยังไม่พร้อมแก้มือฉลามหลังจากวิวเพชรโกศลเอาชนะคะแนนดีเซลน้อยสอดำเนินลงมาได้ในศึก muaythai เจ็ดสี เป็นการกลับมาชกไฟต์แรกในรอบ ห้า เดือน วิวบอกตอนนี้ร่างกายดีขึ้นเรื่อยๆ ไฟต์ต่อไปจะทำให้ดีขึ้นกว่านี้ พิกัดที่ดีที่สุดตอนนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ นักข่าวถามว่าเจอฉลามได้ไหม วิวเผยขอทำฟอร์มอีกนิดหนึ่ง ชนะอีกสัก หนึ่งถึงสอง ไฟต์อยากจะแก้มือพี่เขาครับ ฟังสักขีพยานชี้แจง นายธนกรชัยศรีกรรมการสักขีพยาน มวยคู่ป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวท ระหว่างนมเปรี้ยวโตราชทัณฑ์ชนะคะแนนกล้าผจญลูกบ้านใหญ่ ออกมาชี้แจงถึงคะแนนของมวยคู่นี้ ให้กับพันตำรวจโทสรเชษฐ์เดชพันธ์ลูกพี่ของกล้าผจญหลังจากที่เกิดเรื่องวุ่นวาย ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน